อันนี้คือผลลัพธ์แบบทดสอบที่เราไปทำเพื่อค้นหาพรสวรรค์ในตัวเรา
ครับ
34 พรสวรรค์กลุ่มที่เราเป็นมากที่สุดคือกลุ่มที่บ่งบอกถึงการจูงใจ
ครับ
ช่วยให้เราสามารถสื่อสารและรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นได้จะเป็นคนที่แบบมีพรสวรรค์ทางการสื่อสารไม่ต้องเตรียมอะไรมามากขึ้นเวทีก็พูดได้ไม่ต้องเตรียมสคริปต์ลึกซึ้งมีแค่ bullet script ก็สามารถสื่อสารได้เวลาใครมาเล่าอะไรให้ฟังเนี่ยไปเล่าต่อก็พูดรู้เรื่อง
ครับ อืม ครับ อืม ถ้าอีกหน่อยในอนาคตเกิดเจ้าชู้ขึ้นมาเราก็บอกเขาไปนะว่ามันคือ challenge ของเราที่เราเป็นงูโอเค
เดี๋ยวก่อนนะบอกแล้วว่าอันนี้เป็นบวกห้ามอ้าง
<laughs> ครับ อ๋อไม่ได้นะมีนานะจะเป็นงูไม่ได้นะ
ไม่ได้ คิดดูว่าพี่นายไม่ได้คิดพี่ตอนคิด
<laughs>
พรสวรรค์คือสิ่งที่เป็นบวกที่พอดีให้มองจุดอ่อนหรือตัวที่เราไม่ถนัดให้เป็นเกราะป้องกันความผิดพลาดนะแต่เราอะจงสร้างพลังให้กับตัวที่เป็นตัวธรรมชาติของเราสุดๆ
ครับ